สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆ อีโคคาร์มือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับ 129,000 บาทนะครับ ผ่อน 2,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 5 ปีก็ประมาณสัก 3,200 3,400 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อีโคคาร์มือเดียวป้ายแดงครับ เน้นประหยัดทนทาน ดูแลง่ายใช้สบายนะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,200 อีโคคาร์เกียร์ธรรมดาครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ราคาแสนต้นๆเพียงเท่านั้นนะครับ ดีงามเลยครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ตลอดเวลานะครับ ฝนตกแดดออกก็ไม่เปียกไม่ร้อนนะครับ ใช้คล่องนะครับ ตัวนี้เป็นอีโคคาร์นะครับ เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ ราคาสดเปิดให้เลยนะครับ 129,000 บาทนะครับ จัดส่งในทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยนะครับ มือเดียวป้ายแดง ใหม่แท้ 145,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ สีดำเงางามเงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่าง ใช้งานได้สบายๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานชอบเกียร์ธรรมดา และก็เน้นประหยัดตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ มาชมมาเช็คเปิดโปรโมชั่นนี้เลยนะครับ เตรียมใจเตรียมเงินมาจากบ้านนะครับ ไม่ต่อไม่รองแล้วครับ รับรองว่าเปิดมานี่ราคาสภาพคุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังหาอีโคคาร์ชอบเกียร์ธรรมดา โดยรวมแล้ว Nissan March นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าด้วยสภาพด้วยราคาด้วยปีนะครับ และก็เป็นรถประหยัดด้วย ราคาสภาพดูแลไม่ยากนะครับสำหรับ Nissan March นี่ต้องบอกเลยว่ายิ่งเป็นเกียร์ธรรมดาก็ยิ่งดูแลง่ายเลยครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เครดิตดีก็นำไปใช้งานได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องออกเงินก็ได้นะครับ จัด0บาทให้ได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ใช้เดินทางนะครับ ขับไปทำงาน ขับไปโรงเรียน ขับไปมหาลัยให้ลูกขับไป รับรองว่าปลอดภัยครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ยังสะดวกสบายนะครับ ในราคานี้สภาพนี้ผ่อนชิลก็ได้นะครับ 2,800 โดยประมาณ หรือจะผ่อน 5 ปีก็ประมาณ 3,200 3,400 อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ทรงๆนี้นะครับ ตีว่าวันละ100กว่าบาทก็เอาไว้ใช้งานนะครับ ดูแลง่ายใช้คล่องประหยัด ลองชมและพิจารณานะครับสำหรับผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกชอบก็แค่ทำหน้าที่ตัดสินใจครับ ว่าท่านชอบกับงบประมาณนี้หรือไม่นะครับ แจ้งชัดแจ้งตรงรถสวยรถดีครับ